สำบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาทราย ชาแนล และเพจคนบ้านทุ่งมื้อนี้เป็นวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2565 มื้อนี้เฮาสิมาอัปเดต หลังจากเมื่อคืนเกิดฝนตกหนัก เกิดให้มีน้ำท่วม จั่งพี่น้องเห็นข้างหลังพี่น้อง น้ำท่วมไร่นาของพี่น้องประชาชน นี่เป็นพื้นที่นาของผมเองครับนี่ ที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหลังนี่ พาพี่น้องไปเบิ่งทั่วๆ กัน ไปนำกันพี่น้อง ไปเบิ่งสถานการณ์น้ำท่วมไฮ่นาของชาวบ้านและของตัวผมเอง โปรดติดตามกันไป เบิ่งนำกัน ก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเบิ่งหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ สิรู้ว่าสถานการณ์น้ำท่วม ฝนปีนี้รู้สึกว่าค่อนข้างสิหลายกว่าทุกปี ตั้งแต่เดือนมกรามาฝนตก ตกเรื่อยๆ ตกทุกเดือน บางเดือนก็ตกหนัก บางเดือนก็ตกบ่หนัก แต่ช่วงนี้กรกฎาปกติเป็นเดือนที่สิมีอากาศแล้ง ความชื้นน้อย ปกติเดือน 8 ตามพ่อตามแม่เคยบอกไว้ว่าเดือน 8 นี่เป็นเดือนที่แล้ง แต่ปีนี้บ่แล้ง ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่ง อันนี้เป็นบ่อปลาของเฮาที่เฮาเฮ็ดคลองเลี้ยงปลาไว้ มันเกิดน้ำท่วม นี่พี่น้อง นี่ น้ำท่วม ฝนเมื่อคืนนี่ อันนี้คือฝนเมื่อคืนนี่พี่น้อง ตกต่อเนื่องกันมา 2-3 วัน ที่ต่อเนื่องมีเมื่อคืน คืนที่แล้วมาและคืนที่ผ่านมาอีกคืนหนึ่ง นั่นเป็นฝนตกหนัก นี่พี่น้อง อันนี้ข้าวที่เฮาหว่านไว้ ที่ถูกน้ำท่วม นี่คือสภาพแวดล้อมต่างๆ พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกเมื่อคืนนี้ นี่ครับ ได้รับการเสียหาย ข้าวเฮาหว่านไว้แล้ว เกิดแล้ว นี่รับการเสียหาย นี่น้ำเมื่อคืนนี่ ผลกระทบอย่างหนัก นี่รู้สึกว่า หลาย สิบปีมาแล้วครับบ่เคยมี สถานการณ์แบบนี้ ที่เกิดน้ำท่วมช่วงเดือนกรกฎาคม นี่พี่น้อง เบิ่งนำกันนะครับสถานการณ์น้ำ ผลจากฝนตกต่อเนื่องกัน2 มื้อ แปลงนาของชาวบ้านถูกน้ำท่วมเสียหาย นี่พี่น้องคนเห็นกับฝนตก เมื่อคืนนี้วันที่ ตกในคืนวันที่9กับคืนวันที่8พี่น้อง น้ำ ที่ตกเต็มที่2 คืนติดต่อกัน นี่ก็เป็นที่นาของผมเองนี่ครับนี่ น้ำท่วม เขาที่บ้านไว้ปักดำไว้เสียหายหมดครับ ปลาหลัง ปลา กระเดิด
ปลาเดิดโอ้ปลาอัน รถ
บนตัวใหญ่กับปกติปลารด
เอาไปยังกันไหนพอ ไม่ก็ตรงนี้
ไปได้ปลากาใหญ่มาจากสาติ
เนี่ย ต้มปลาอันนั้นจะออกไปเบิดต้ม เบิดปลาแดกน้ำกันได้
ตกกลางตกแหน่ฝนไหม
โอ้ มันจะมาบอกหอย
นี่ สถานการณ์น้ำท่วมได้หอย นี่ปลา หลดปลาขาว ปลาขาวตะเพียนก็มีแน่นอนเนาะ บ่หอย ถังหนึ่งหลด
ปลาขาวอัน ปลาตะเพียน เคยเสียงยังไง
งัดเล่นแล้ว
เดี๋ยวไปปล่อยอันปลาหู
โอ้ปลารดตัวนี้แม่ตะวัด คุณนะ
ประมาณกี่สองตัวยังไง
ปลารดตัวใหญ่คักไหมล่ะ ตัวเราต้มเนี่ยนี่ตัวเราป่นยิ้มเนี่ยเนาะ
บ่ได้มีหยังใส่หอยเอาไว้นี่ก่อน
ตกคักตกแน่ไปสองคืนติดต่อกันมันนี่มั้ง
สองในสามพุ่นอ่ะ
สามคืนเนาะ มันหนักมือขึ้นบ้านก็มือขึ้นนี่เนาะ
คืนนี้ คืนวานกับคืนนี้
อีหยัง บ่ไปทะละ เอาลุยลุยไป
มันเนี่ยมันรอนั่นมันก็
อย่าจะเฝ้าขึ้นเด้อ
เรียน
โจมไปเลยโจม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 
หางรอดนั้น
เอาน้ำมันโจม ไปโรดมันเนี่ย
ไปได้
มันแห้งปลาถึงปลารถ ปลา มาผู้ใดมาอยู่พุ่น
ไปบ่ได้ เจ้ามาอยู่ทางพี่
โอ้ยยากจมรถเป็น
จมแล้วว่าจมมันจะไปได้สิ
เดี๋ยว
เออ
หาวิธี
ออกมาอีก
จมก็หลอด รอพ่วงกันพุ่นได้เยอะเลย
เออได้อยู่
แล้วว่ารอดยังไม่อยู่ที่ บ่รอดยังมันขึ้นมาได้นี่มันบ่ล่ะ
นี่เนาะ ไปได้อยู่ที่อยู่ยังไง
ไปได้
โอ้ไปปวดคอเด้เจ้าสู้ได้บ่
สู้ได้
สู้รถไปนี่ข่อย
เดี๋ยวไปงงผ่ามาดีๆก็
มึงดีๆนะเขากล้องเขาของก็ได้
โอ้ยเฮ็ดจังซี่ล่ะของข่อยเบิ่งคนข่อยเบิ่งหลาย เขากองเจ้าของก็เฮ็ดขี้ร้ายนะ ยังเฮ็ดขี้ร้ายก็ยังเบิ่งดีเด้อนี่ มันบ่นั่นแหละน้ำอยู่ใส่น้ำแท่งบ่ทันมีหม่องลงมาแต่มันก็ได้หลาย
เดี๋ยว
เอาจังได
ปั้นตอนนั้น
เออนั่นตอน บ่เหงาน่ะ
พ่อเจ้าได้เบียดขึ้นไปหันนะ
เพราะมันเบียดขึ้นไปนะ เอาไปหยังทอทำค่อยยิ่งเพิ่น
โอ้ยพ่อมันละได้แต่ละใบเดี๋ยวนี้ ซ้ำกันกับนี่เด้นี่อยู่หน้าเดี๋ยวนี้
อยู่แต่เรื่องอะไรเหรอฝนมันกลางแต่ว่าสองมือสามมือ
จนว่าสองว่าผลเด้เดี๋ยวนี้คันแท้มีแต่คันใหญ่ๆเท่าเหรอ
สองมือสามมือมันนี่ฝนยังบ่บาดเลย
ท่อหนาซี่หนาหายังบ่อยู่เลย เอามาได้บ่ได้อยู่ดอกเนาะคอยเอาเด้อ
เอา ไปบีบเส้นเด้อนี่เลียดบ่แลนปลายนิ้วตัวมึนปลายนิ้วตัวนี่ แม่นบ่
แม่น
ปลายนิ้วมึนเจือเลียดบ่มาเฮาไปบีบแล้ว
ข่อยสิยกตัวนี้เจ้าเอาขึ้นไปเหยียบนั้นไว้
เออ
เออเนี่ย
เดี๋ยว
ไปได้อยู่ดอก
เบิ่งข้างพี่ข้างหลังเดี๋ยวค่าเกียร์เดียวนี่
ราคานะ
บ่ข้างคือบ่หมุนพุ่นล้อพุ่นมันติดล้อพ่วง
โอ้
พ่วง
บ่งบ่ขึ้นให้
เอาโจมมันลอยขึ้นเอา
เออ
เดี๋ยวกันเดี๋ยว
หักไป ข้างหน้าเจ้านึกหน่อย
เอาไปตรงๆเลยตรงๆเลย อย่าฝากหักมันติดลบเอา
อึ๊บ ไป
เดี๋ยวเอาไปเป็นดันเอาปฏิหารออก
เออ
มันสิเวียดแล้ว เอา
โอ้ยแต่มันลำบาก
โอ้ย
เช่าหน้าเนี่ยว่าคือเช่าเจ็กเท่า นี่เว้ย
เขาบ่ได้หยังได้เขาสิบ่ได้จักม่วงได้เดิน
ไอพี่ได้นี่
มีแต่ว่า มีแต่สิว่าบัวจ๋าวะ
ไปได้ไปได้วะนี่
มาโหลด มาปองนี่ล่ะ
เออ
ปีนี้มีแต่สิว่าบัวจ๋ากับลูกกับเมีย
เว้ย น้ำพออยู่แม่ เอาอีกละไม่อีกแล้วขั้นหนึ่ง
ของไผ ขอยพง
ป้ง
นี่สถานการณ์น้ำ
แมงน้ำ ท่วมรถไฟแล้ว เอา
ไปเรื่อย
ไปเขาเงิน
แล้วมาหมักกล่องได้เพิ่นนั่น
ไปบ่ได้ ไปหน้าบ่ได้ขึ้นมา มันจะไม่ นานะ ไป
เธอเอาน้ำบ่
ตาหน้าหมอมันขาด
ใส่มาหานา
ไปบ่ได้ มันขาด น้ำก็ผ่าไหลมาโทบกัน
จนล้นหลาม
ท่วมไปหน้าบ่ได้เออ ไหลก็แถวนี้ลอยเทียตั้งแต่หน้าพญาพงโผล่มา อยากไทยก็ไปฟังคุณ
พายอยู่ฟังมันนี่ล่ะเขากล้องแถว
มาไทยเนาะ
เขากล้องแถวนี่ล่ะ นี่สถานการณ์น้ำพี่น้อง นี่น้ำล้มห้วย ออกก็ระบาย
มันไหลบ่เต็มก่อน มันไหลบ่ บ่เต็มบ่เต็มไปไม่ได้นอน มัน ด้านล่างมันไม่แน่ บ่นี่นอน
บ่มียอดอัดต่อมันก็เต็มซ้ำนี่ล่ะ
นอกจากที่มันเปลี่ยนกับอัดตึบนี่อยู่
รับงาไม่ขวางเหรอ
มันเต็มน้ำนี่แหละคันเต็มท่วมนั้น
ท่วมหลังค่อยเต็ม
มันจะถึงหมุนเลยว่าดิ
น้ำก้นท่อบ่เต็มดอกน้ำก้นท่อบ่เท่าไหน
บ่ เรื่องสูงน้ำเป็นยางเหรอ
เออ
ทั้งออกเลยเนี่ย เออมากจนได้เนาะ มันมากน้อยเป็นยังไง น้ำลงหวยมัน
เคยมีบ่เตีย
ถ้าเขาไม่ได้เกี่ยวปีนี้เลย จำเป็นประวัติศาสตร์เลย
มันบ่มีข้าวปลูกก็ได้ก็เน่า
แต่ขึ้นหน้ากำลังมาโอบาเลย ไปกันมา อันนี้ก็เดี๋ยวอยู่วันนี้ ลงมา
ก็พื้นที่ <coughs> ไร่นาของเกษตรกรที่ ว่านมาแล้ว นี่ก็เกิดรับ อุทกภัยจากสถานการณ์ฝนตกหนัก <coughs> 2 คืน 3 คืน ตกต่อเนื่องกัน2 คืน 2 คืนประมาณ24 ชั่วโมงต่อเงินตกตอนเย็นในน้ำสถานการณ์น้ำ อันนี้เป็นลำห้วยทราย ลำห้วยของหมู่บ้าน น้ำนุน ให้พาพี่น้องไปเบิ่งตามทุ่งไร่ทุ่งนาของเกษตรกร ที่ได้รับการ เสียหายจาก น้ำท่วม ฝนตกต่อเนื่องเป็นเวลา นานหลายชั่วโมง นี่ไปเบิ่งใหญ่ๆพี่น้อง นี่สองฝั่งนี่อันนี้ฝั่งห้วยด้านตะวันออก นี่ลำห้วยทราย <coughs> เป็นปรากฏการณ์ หลายสิบปีเพิ่ง เคยเห็นได้เจอ สถานการณ์น้ำหลากเดือนกรกฎาคม สถานการณ์น้ำหลากช่วงกรกฎา นี่พี่น้อง ไปดูทั่วๆกัน วันนี้เป็นวันที่10นี่พี่น้อง